วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ แล้วจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โอเค วันต่อมานะครับ หลังจากที่ผม เนี่ยสร้างบ้านเสร็จแล้ว แล้วก็เราปลูกผักเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าฟาร์มแบบนี้มันไม่ควรคู่ควรกับผม ผมจึงกลับไปยังบ้านเก่า เพื่อจะเอาของไปเก็บทั้งหมด เพราะเราจะย้ายทำฟาร์มนั่นเองครับ เนื่องจากว่าการทำฟาร์มแห่งที่นี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ระหว่างนั้นผมก็ไล่เก็บเมล็ดทั้งหมดครับ และรอให้ดินแห้งครับ มันคงจะสนุกกว่ามากเยอะถ้าเกิดดินมันแห้งอะ จากนั้นผมก็ตามหาจุดที่เราเนี่ยจะมาสร้างฟาร์ม ของเรา ซึ่งผมก็เห็นจุดนั้น ผมรู้สึกว่า จุดนั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับการสร้างฟาร์มข้าวดี แต่ว่า ผม ก็หาพื้นที่ในการทำเรื่อยๆ เพราะว่าผม ก็เลือกไม่ได้นะ หลังจากกลับเข้าบ้านแล้วเนี่ยการ ครับของได้เริ่มต้นขึ้น แต่ว่าผมก็ไม่มีของมากพอ <coughs> ของเรานั้นได้ ก็เลยได้ <coughs> พอดีไอนิดนึงครับมา ผมรีบเก็บทุกอย่างครับ เท่าที่ทำได้ครับ <coughs> ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้บ่อย ทันใดนั้นเนี่ยผมก็นึกถึง quest หนึ่งที่น้ำไม่ได้ทำเลยครับ ผมก็เลยมาลองทำ quest นั้นดูครับ ก็คือการ craft pickaxe หินนั่นเองครับ หลังจาก craft เสร็จผม ก็ทำ เจ้าที่ขุดต่อครับ เพื่อจะทำการทำฟาร์มนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะทำตรงไหนดีค่ะ ผมก็เลยตัดใจขุดพื้นที่ไปก่อนนะครับ หลังจากขุดจนพอไปการเคลียร์ก็ได้เกิดขึ้น ผมมาเคลียร์กระบองเพชร จากนั้นผมก็หาจุดที่ผมจะทำฟาร์ม และเริ่มจัดการทำการขุดไว้ตรงนี้นะครับ และเริ่มวางดิน หลังจากวางดินเสร็จผมก็มาขุดรอบๆต่อครับ ขุดรอบๆเสร็จผมก็มาวางดิน เราจะขุดดินเสร็จแล้วก็วางพั่วหินเลยครับ ซึ่งผมจะเอาฟาร์มใหญ่ๆครับ เพราะ เนื่องจากว่าเราต้องการทำฟาร์ม และการขุดก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งครับ ขุดจนพอ ใจเลยก็ว่าได้ ผมมาวางดินเพิ่มเติมครับ แล้วก็ดินไม่พอด้วย สุดยอดไปเลย แล้วการ ไปทำงานกรรมกรก็ได้กลับมาอีกครับ การไปเป็นกรรมกรก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ผมตัดใจว่าผมจะไปกลับไปขุด ทราย ไม่ใช่ขุดดินกลับมาทั้งหมดนะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยเอาให้พังไปเลยก็เอาครับ และการกลับมาเคลียร์พื้นที่เป็นทำงานเป็นกรรมกรก็ได้กลับมาอีกครั้ง หนึ่งครับ การทำงานกรรมกรไม่ใช่เรื่องง่าย ผมต้องทั้งขุด ขุด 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 และก็ขุด ซ้ำไปซ้ำมาครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็ทำการขุดต่อด้วยครับมา แล้วการขุดก็กลับมาอีกครั้งครับ ผมขุดไปเรื่อยๆครับมาจน pickaxe แตกไปเลย แตกชานไปเลย พอ pickaxe แตกแล้วผมก็ได้ดินมา64ใช่ไหม ผมก็ถึงกับหน้ายิ้มไปเลย เพราะว่าดินผุนี้มันเยอะมาก จู่ๆผมก็ไปเห็นว่าตอนนี้ฟาร์มใกล้แห้งแล้วล่ะ และเพราะอะไรไม่รู้มือผมก็ดันไปกด ไปเอาเจ้ากระบองเพชรมา ผมกลับเข้ามาในบ้าน แล้วก็ได้พบว่าผมต้องทำกล่องแล้วล่ะ เอาไว้เก็บของนิดนึง เกล็ดเล็กเก็บน้อยของคลิปนี้ ผมว่าผมคงได้ทำคลิป ผมได้สร้างห้องซ่องหนึ่งนะครับ เอาไว้เป็นห้องลับนะครับ จากนั้นการสร้างก็ได้เกิดขึ้นนะครับมา ผมมาทำครับเจ้า ที่ขุดนี้นะครับ ซึ่งก็ได้มาเยอะพอสมควร เพื่อจะเอา มาขุดทั้งดิน เอาขุดทั้งหิน พอกลับมาในแหล่งทำมาหากิน การวางประกอบ ร่างฟาร์มก็ได้เกิดขึ้นครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรสักเท่าไหร่ วางขุดต่อเรื่อยๆครับ เพราะ เราจะต้องใช้ดินเป็นจำนวนมาก ขุดต่อไป ขุดยาวๆ ขุดเท่าที่จะ ขุดได้ ขุดเท่าที่จะ ทำได้ให้ถึงที่สุด แล้วการวางดินก็ได้กลับ <coughs> มาอีกครั้งครับ หลังจากการวางดินเสร็จแล้วเนี่ย เรา ก็จัดการทำสิ่งต่างๆที่เราจะทำกันก็คือ การเคลียร์พื้นที่นั่นเองให้เรียบขึ้นนิดนึง และ จากนั้นการกลับมาเป็นนักเกษตรกรก็ได้กลับมา ผมมาทำการปลูกข้าว นะครับ วันนี้เราจะสร้างห้องใต้ดินด้วยดีไหม จากนั้นเนี่ยพอผมสร้างเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไม่รอช้ารีบเอา ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้ำเก็บมาได้มาปลูกให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าว หรือบีทรูทก็ได้ <coughs> ดังนั้นการบุญก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าผมจะต้องกลับเข้าไป เอาของ ซึ่งก็ได้ค้นพบว่าเมล็ดผมเก็บไว้ที่บ้านหลังเก่า พอนึกถึงว่าบ้านหลังเก่ามาเนี่ยผมก็ตัดสินใจ ทำการเก็บของครับเท่าที่ทำได้ครับ แน่นอนของมันก็เต็มพอสมควร ผมทำการทุบต่อไปเรื่อยๆครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผมมาเก็บของนั่นแหละ พอเก็บได้ที่แล้วเนี่ย ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้เวลากลับมาเก็บของแล้วล่ะมา หลังจากตอนนี้พื้นโล่งแล้วเนี่ยการปลูกข้าวก็ได้กลับมาอีกครั้ง <coughs> โดยผมตัดใจว่าผมจะปลูกข้าว แล้วก็ปลูกข้าวครับ แต่ก็ไม่มีแสงสว่างพอที่จะเอาไปเลี้ยง ข้าวได้ดังนั้นเนี่ย ผมตัดใจว่าผมจะวางแสงสว่างครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไฟอุ่นๆมาแล้ว ท่านี้ จากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มวางแผนใหม่ครับ ไม่ได้มาปลูกข้าวเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าเราจะทำการสร้างห้องนั่นเองครับ ถามว่าเป็นห้องอะไรครับ เราจะสร้างห้องที่มีชื่อว่า ห้องใต้ดินนั่นเองครับ และด้วยความที่เราอยู่ในทะเลทรายการระวังถือเป็นสิ่งสำคัญ ผมขุดเข้าไปลึกมากๆครับ แต่ก็แน่นอนผมไม่มีแอคครับ ผมก็เลยมายืม pickaxe หินเล็กน้อย จากนั้นการขุดการงานกรรมกรก็ได้กลับมาเหมือนเดิม นึกถึงไฟก็เลยไปเอาไฟมา แต่แค่ไฟจะหาไม่เจอ ดังนั้นผมก็เลยพยายามหาแต่ก็สุดท้ายก็ต้องมาลงเอยด้วยวิธีเดิมครับ จนในที่สุดการทะเยอทะยานของต้นน้ำก็ได้จบลงเพราะว่าตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำทรายถล่มแล้วนับไม่ถ้วนเพราะทรายมันน่ารำคาญขนาดไหนครับ และการขุดก็ได้กลับมาอีกครั้งครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอผมสร้างห้องเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ตัดสินใจว่าผมจะทำชั้นโรงงาน ไม่ใช่สิ ผมจะกลับไปลงเหมืองอีกรอบหนึ่งครับ เพราะตอนนี้ผมอยากได้แร่มากๆครับ ดังนั้นเนี่ยการกลับมาขุดแร่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วผมก็พยายามหาเหมืองที่ขุดแต่ก็หาไม่ค่อยเจอ ดังนั้นผมก็อยากจะตกแต่งเหมืองขึ้นมาแต่เพราะงบประมาณที่ไม่เหลือครับ ผมเอาไงครับ ลงเหมืองสิครับ รออะไร เราจะทำ pickaxe เหล็กมาขุดเหมืองกันแบบทุกวันทั้งบ้าคลั่ง ให้สุดครับ ผมนำ pickaxe เหล็ก เพราะเราจะขุดเหมืองยาวๆเลย ลงไปข้างล่าง ลง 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 ลงไปเรื่อยๆครับ ลงให้สุดครับ และผมก็ดูเหมือนหน้าตาแบบเละมากๆครับ เพราะผมโดนทั้งสิว ทั้งอะไรก็ต่างๆครับ จนในที่สุดก็ลงมาถึงครับ และการกลับมาลงเหมืองก็ได้กลับมาอีกครั้งครับ ผมอยากได้แร่เพชรครับ ผมก็เลยลงยาวๆเลยครับ ในที่สุดการลงเหมืองก็สำเร็จครับ ผมเจอเพชรครับ ผมก็เลยไม่รอช้ารีบเก็บมาเลยครับ ได้มา6เม็ดก็เรื่องที่ถือว่าดีนะ ผมกลับขึ้นไปข้างบนทันทีครับ เพราะว่าเราจะนำเพชรพวกนี้ไปทำ pickaxe เพชร และโต๊ะ enchant พูดถึงโต๊ะ enchant ผมก็อยากทำเหมือนกัน ผมก็เลยรีบกลับขึ้นไปทันทีครับ ขึ้นข้างบน ซึ่งผมจะ enchant อะไรก็ไม่ได้ต้องทราบครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้แผนการที่จะ enchant อะไรเลยดังนั้น อย่าเพิ่งทำ พอกลับมาถึงข้างบนแล้วเนี่ย ความเห่อเพชรเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นครับ ผมตัดสินใจว่าผมจะทำ pickaxe เพชรครับ เป็นอย่างแรกครับ เพราะว่าจะได้มีงบประมาณนะครับ พอครับ ผมทำดาบเพชร และทำ pickaxe เพชร จากนั้นผมก็เก็บเพชรที่เหลือเอาไว้ในกล่อง ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็มีอาวุธมากพอสมควรนะครับ ผมมี pickaxe 2อันในครั้งเดียวครับ จบครับ ตอนนี้จบ